ดูด่วนรับซื้อแบงค์ที่ระลึก 12,000 บาทใครมีดูให้ดีนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบงค์ที่ระลึกครับ นี่คือแบงค์ที่ระลึกชุดนี้ที่มีพี่ท่านหนึ่งได้เดินทางนำมาขายแล้วรับเงิน 12,000 บาทครับ พี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับมีแบงค์60 บาทแบบนี้อยู่ที่บ้านเคยมีเคยเห็นเคยใช้รบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ธินกรฮะสวัสดีพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่สถาพรครับสวัสดีพี่มิตรฮะสวัสดีพี่จรันครับสวัสดีพี่ธินกรบอกว่าแชร์แล้วกราบงามๆครับพี่ชายครับขอบพระคุณครับใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้รวยนะครับนี่คือนี่ฮะวันนี้เราจะมาเปิดแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับธนบัตร60 บาทครับธนบัตรที่ระลึกพวกนี้ ผลิตขึ้นเยอะมากๆแต่บางใบมีมูลค่าฟังให้ดีครับแต่บางใบมีมูลค่านี่ใครที่มีแบงค์แบบนี้นะครับกด1กดหัวใจรัวๆมาครับกด1กดหัวใจรัวๆให้น้องหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีพี่ทัพทิมครับสวัสดีพี่นรินทร์นะสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์ครับบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับเครื่องกระเบื้องเครื่องเบญจรงค์แบบนี้นะฮะหรือว่าเครื่องลายครามแบบนี้บอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนนี่ดูตามรูปดูตามชั้นครับใครมีแบบนี้กาน้ำชาใบเล็กใบน้อยแบบนี้นะครับถ้าสภาพสวยสมบูรณ์ผมรับซื้อใบละหมื่นนะสภาพสวยสมบูรณ์รับซื้อใบละ 10,000 บาทขั้นต่ำนะครับใครมีของพวกนี้เนี่ยสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาบ้านใดครับมีเครื่องเงินแบบนี้ครับเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ขันเงินเข็มขัดเงินกระเป๋าเงินแบบนี้ครับบอกเพื่อนๆเลยดูตามโต๊ะตามตู้เพื่อนๆอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนครับเพื่อนๆอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านครับใครมีของพวกนี้บอกนะตรงนี้เลยบอกนะตรงนี้เลยครับห้ามนำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดฟังให้ดีครับ ย้ำและก็ย้ำและก็ย้ำใครมีของพวกนี้อย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดนี่งานถมรุ่นใหม่แบบนี้ใบหนึ่งเป็นหมื่นงานถมรุ่นใหม่แบบนี้ใบหนึ่งเป็นหมื่นใบหนึ่งหลายๆหมื่นใครมีแบบนี้นะครับ แล้วอยากจะขายนะ สามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติตามแผนที่ตามหน้าจอ หรือถ้าเกิดท่านใดนะครับ ที่อยู่ตามต่างจังหวัดแล้วอยากจะส่งของมาขายนะครับ สามารถส่งของมาขายผมทางไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเนี่ยเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยครับ บ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับพระบูชาไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ บอกเพื่อนๆพี่ๆเลย ผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอน พระบางองค์ ราคาองค์หนึ่งเป็นแสนเป็นล้าน พระบางองค์นะครับ บอกเพื่อนๆพี่ๆเลย องค์หนึ่งเป็นแสนเป็นล้านระวังพลาดนะครับระวังพลาดนะฮะของแบบนี้มีจริงและขายได้จริงครับ สวัสดีพี่วิมลครับ แชร์ให้แล้วขอบพระคุณครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่สถาพร สวัสดีพี่น้ำฝน สวัสดีพี่สุเทพ เอาเป็นว่าสวัสดี FC ทุกท่านครับ ใครเข้ามาแล้ว คนละไลค์คนละแชร์จ้ะ ใครเข้ามาแล้วต้องคนละไลค์คนละแชร์จ้ะ มา มามามารอเพื่อนๆก่อน รอเพื่อนๆก่อนครับ รอเพื่อนๆก่อน ก่อนอื่นมีอะไรมาให้ดูครับ ก่อนอื่นมีอะไรมาให้ดู นี่คือเหรียญ1บาทกาญจนาครับ ใครเคยใช้เหรียญ1บาทกาญจนา กด 9 กดหัวใจรัวๆมาครับ ใครเคยใช้เหรียญบาทกาญจนาภิเษกกด 9 กดหัวใจรัวๆมาครับ สวัสดีพี่วัยรุ่นสร้างตัวครับ สวัสดีทุกท่านครับ ใครเคยใช้เหรียญบาทกาญจนาภิเษกกด 9 กดหัวใจมาครับ จะรอดูจะรอดูครับ สวัสดียามเช้าครับ ใครที่เข้ามาดูเห็นไลฟ์ผมขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ ขอให้เฮงเฮงรวยๆ สวัสดีนะครับ น้องเฉลิมพรเกิดแก้วนะครับ นี่ก็คือน้องชายนะฮะน้องแมนนะครับ ตอนนี้ก็ไปร่ำไปรวยอยู่ที่ต่างแดนนะครับมาครับ พี่นันทิกรบอกว่าไปหลายครั้งแล้วไม่เจอคุณเลยต้องมาช่วงเช้านะครับ ผมจะเข้าวันหนึ่งไม่เป็นเวลา เพราะวันวันหนึ่งเนี่ยมีนัดเพื่อนๆพี่ๆครับ มีนัดเพื่อนๆพี่ๆแต่ไม่ต้องห่วงใครที่มาที่ร้านมีน้องๆทีมงานครับ คอยบริการเป็นอย่างดีจ่ายท่านด้วยเงินสดเหมือนกับท่านเจอตัวผมเองเลยครับเพราะรูปทุกรูปผมเป็นคนตัดสินใจเองครับ นี่คือเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกครับ เหรียญนี้ออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2539 เป็นเหรียญที่เราใช้กันเยอะแยะมากมายครับ แต่เหรียญนี้ใครมีเหรียญบาทกาญจนาภิเษก ผมรับซื้อครับอันละ500ผมรับซื้อครับ1บาทกาญจนาภิเษกปี 2539 แบบนี้ อันละ500แต่แล้วก็แต่ครับ แต่แล้วก็แต่ครับ แต่อะไรแต่ครับ แต่ต้องเป็นแบบที่ผมกำลังตามหาใครมีเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกหยิบขึ้นมาแล้วทำแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาแล้วทำแบบนี้ครับ ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ นี่คือเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรขวางฟังให้ดีครับ นี่คือเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรขวางใครมีเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกเป็นแบบพระเศียรตรงนะครับ ผมรับซื้อนะ สภาพสวยๆอันละพันฟังให้ดีครับ สภาพสวยๆเหรียญนี้ใครมีแล้วเป็นแบบพระเศียรกลับ ผมรับซื้อ 1,000 บาทครับ ผมรับซื้อเหรียญละ 1,000 บาท แต่ต้องเป็นอะไรครับ แต่ต้องเป็นแบบพระเศียรกลับเท่านั้น พระเศียรขวางแบบนี้ อันหนึ่งประมาณ 200 พระเศียรขวางแบบนี้ครับ เหรียญหนึ่งประมาณ 200 แต่ถ้าเป็นพระเศียรกลับสภาพสวย อันละ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทครับเอาเป็นว่า FC ท่านใดที่กด 9 มาครับ แล้วรู้แล้วครับว่าเหรียญ1 บาท กาญจนาภิเษกที่ขายได้มีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรกลับเท่านั้น รบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ รบกวนครับพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ รายการต่อไปครับ มีอะไรมาให้เพื่อนๆดู เป็นเหรียญกาญจนาเหมือนกัน โดนด่าเกือบทุกวันดูให้ดี ใครมีเหรียญพวกนี้ดูให้ดีนะครับ ดูอ่ะมามีคนพิมพ์คำว่ากลับมาแล้วครับ ขอบพระคุณครับ ใครพิมพ์คำว่ากลับขอให้รวยๆนะ ใครร่วมกิจกรรมขอให้รวยๆนะครับ นี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาท 50 ปีกาญจนาภิเษกใครมีเหรียญรุ่นนี้ กด 5 มาครับ กด 5 กดหัวใจรัวๆมาครับ มาเราจะเดินทางไปพร้อมๆกันครับ มากด 5 มาจ้ะ กด 5 มาจ้ะสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่พรพิมลครับ สวัสดีทุกท่าน ใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์ครับ ใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์ครับ นี่คือเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเยอะมากๆครับ เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเยอะมากๆ แต่เพื่อนๆพี่ๆณที่นี้ครับ เพื่อนๆพี่ๆณที่นี้ครับ ไม่เคยสังเกต ไม่เคยสังเกตจริงๆว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับพี่มิตรนะฮะ ขอบคุณพี่อมรรัตน์นะครับ ขอบคุณพี่วิมลครับ ขอบคุณพี่สมบัติครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับ ที่ใครพิมพ์คำว่ากลับมาขอให้รวย มาจ้า มาจ้า นี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ใครมีเหรียญพวกนี้ นึกถึงผม นี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกที่รับซื้อเหรียญละ 2,000 ครับ ใครมีเหรียญรุ่นนี้เคยมีเคยใช้เคยเห็นกด 5 กดหัวใจรัวๆมาครับ กด 5 กดหัวใจรัวๆมาครับ มาจ้ามาจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ พี่จ๋า600 700 ท่านเนี่ย คนละแชร์ได้ไหมอะคนละแชร์ได้ไหมคนละแชร์ได้ไหมครับ เดี๋ยวเอาไว้เนี่ย ช่อง YouTube ผมจะครบล้าน sub แล้ว ไม่น่าจะวันสองวันนี้ เดี๋ยวจะทำเสื้อมาแจก เดี๋ยวจะหาของมาแจกครับ ครบ1 ล้าน sub ครับ มาจ้ะมาจ้ะฟังให้ดี นี่คือเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่ผลิตโคตรเยอะ ฟังให้ดีครับ เป็นเหรียญที่ผลิตโคตรเยอะจำนวนถึงหลายๆสิบล้านเหรียญครับ แต่จะมีบางเหรียญฟังให้ดี ท่านใดที่กด 5 มาแล้ว ท่านใดที่กด 5 มาแล้ว ฟังให้ดีครับ จะมีบางเหรียญที่ขายได้เหรียญละ 2,000 บาท เหรียญละ 2,000 บาท ฟังให้ดีครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน 10 บาทแลก 2,000 ใครมีเหรียญ10 บาทรุ่นนี้ หยุดดูก่อน หยุดดูก่อนพี่น้อง เผื่อพี่น้องอาจจะโชคดีครับ เผื่อพี่ๆน้องๆอาจจะโชคดีจริง ๆ นะ พบเจอเหรียญ10 บาทแบบนี้ และมันสามารถขายได้อันละ 2,000 มันสามารถขายได้อันละ 2,000 ครับ มาดู นี่คือเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับเป็นเหรียญที่ผลิตโคตรเยอะฟังให้ดีครับเป็นเหรียญที่ผลิตโคตรเยอะแต่เพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องตกใจใครมีเหรียญรุ่นนี้ดูและสังเกตตามแบบที่ผมบอกดูแค่นั้นเองดูนิดเดียวและสังเกตตามแบบที่ผมบอกครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆจะโชคดีคุณท่านพี่ๆทุกท่านอาจจะโชคดีครับหยิบขึ้นมาแล้วจับแบบนี้ครับวิธีดูดูง่ายๆวิธีดูดูง่ายๆนี่คือเหรียญ10 บาทครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้ฟังให้ดีครับเหรียญ10 บาทกาญจนาถ้าโดยปกติทั่วไปจะเป็นแบบนี้ครับโดยปกติทั่วไปจะเป็นแบบนี้คือแบบพระเศียรกลับแบบพระเศียรตรงนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญ10กาญจนาแล้วเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้ครับแล้วเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้ครับราคาเนี่ยบอกเลยนะจากราคา10 บาทพุ่งราคาไปถึงอันละ 2-3 พันบาทราคาพุ่งไปถึงอันละ 2-3 พันบาทแต่ต้องสวยนะครับถ้าไม่สวยอันหนึ่ง500-600 บาทพี่สถาพรบอกถามว่าผมมีแบงค์70 บาทรับซื้อไหมแบงค์70 บาทผมขายอยู่ใบละ100 บาทครับพี่สถาพรครับราคายังไม่แพงนะมาจ้านี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกปี39แล้วเป็นแบบนี้ครับคือแบบพระเศียรกลับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับ10 บาทแลก 2,000 ฟังให้ดีรับแต่แบบพระเศียรกลับเท่านั้นแบบพระเศียรตรงยังไม่มีราคาครับมาใครที่ดูอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบครับอีกหนึ่งรอบครับรบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดแชร์หน่อยครับ รบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดแชร์หน่อยครับขอบพระคุณพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะฮะไลค์รัวๆใครไลค์รัวๆขอให้รวยครับใครไลค์รัวๆขอให้รวยมาจ้ะมาจ้ะมามีอะไรให้ดูครับนี่พี่จ๋าวันนี้น้องมีนี่มาเป็นพระเครื่องครับใครมีพระเครื่องนะครับแล้วเป็นพระทองคำแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมยินดีรับซื้อพระทองคำพระเลี่ยมทองนะครับแบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรครับนึกถึงผมนิดนึงนะฮะนึกถึงผมก่อนแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะโชคดีฟังให้ดีครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะโชคดีพบเจอแบบนี้นะแล้วรับเงินล้านนะครับแล้วรับเงินล้านนะใครมีพระเครื่องนะครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่เพื่อนๆพี่ๆดูผมรับซื้อพระทุกอย่างเลยรับซื้อรับเช่าพระทุกอย่างเลยครับพระผงพระหล่อพระเหรียญนะฮะใครดูเก๊ผมไม่สนใครดูแท้ผมก็ไม่สนผมดูดีท่านได้รับเงินผมแน่นอนนี่มาทีเป็นถาดๆแบบนี้ครับมาทีเป็นถาดๆแบบนี้ใครมีพระเครื่องนะฮะอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่อันนี้เป็นนี่ครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีครับอันนี้เป็นเหรียญเสมา18หลังหลวงหลังพัดยศครับแบบนี้นะฮะผมรับเช่านะเนื้อนวะองค์ละเป็นหมื่นเนื้อทองแดงองค์ละหลักพันทองคำองค์ละหลักแสนนะครับใครมีนี่จตุคามแบบนี้ครับนี่คือเหรียญจตุคามรามเทพครับนี่คือเหรียญจตุคามรามเทพเหรียญจตุคามต้องบอกก่อนเล่นแค่บางรุ่น เล่นแค่บางรุ่นเท่านั้นครับใครมีนะฮะพวกนี้นะครับลองส่งไลน์มาหรืออยากจะเดินทางมาผมถึงหาผมถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ญาตินำพระเครื่องของท่านนะครับมาประเมินราคาเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะโชคดีครับนี่คือระฆังหลังค้อนครับนี่คือระฆังหลังค้อนครับนี่พระหล่อโบราณแบบนี้ใครที่มีพระแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับผมบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนนี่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 ครับนี่คือพระคำหมากคำข้าวครับ นี่คือพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับเป็นพระที่สร้างขึ้นเยอะมากๆแต่ตอนนี้ฟังให้ดีครับแต่ตอนนี้ณเวลานี้เริ่มเล่นหาแล้วเริ่มเล่นหาแล้วทำให้พระพวกนี้นะครับราคาองค์หนึ่งหลักร้อยหลักพันต้นๆเนี่ยเริ่มขายได้ใครมีพระพวกนี้นะครับผมยินดีรับเช่า ผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนครับมาครับไปไปไปเรามาเข้าโรงเรียนกันดีกว่าเรามาเข้าโรงเรียนกันดีกว่าครับมาจากนี่คือเดี๋ยวก่อนจะไปให้ดูนี่อีกหนึ่งอันครับนี่คือชุดเหรียญทองคำครับ นี่คือชุดเหรียญทองคำที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีเหรียญทองคำเนี่ยผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนฟังให้ดีครับนี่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 ตรงนี้เป็นทองคำหมดเลยตรงนี้เป็นทองคำหมดเลยนี่คือเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกแต่อันนี้เป็นแบบทองคำขัดเงาฟังให้ดีครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำขัดเงาซึ่งผมบอกเลยร้านทองซื้อแค่ 80-90% ร้านทองซื้อแค่ 80-90% ของราคาทองนี่คือเหรียญทองคำรัชมังคลาครับใครมีเหรียญทองคำพวกนี้ เอามาแบ่งผมได้เอามาแบ่งผมผมยินดีรับซื้อครับ ให้ราคายุติธรรมแน่นอนใครมีเหรียญทองคำพระทองคำนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาครับหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมนี่คือเหรียญจีนครับนี่คือเหรียญจีนที่อยู่ในยุคนายพลอยู่ซื้อไข่ครับอันนี้เป็นเหรียญที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษแบบนี้มีราคาสตาร์ท 3,000 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทครับฟังให้ดีฟังไม่ผิดครับ สตาร์ทที่เหรียญละ 3,000 บาทถึงเหรียญละ 300,000 บาทครับดูให้ดีนี่คือเหรียญอยู่ในยุคนายพลอยู่ซื้อไข่อันนี้เป็นเหรียญอาณานิคมของอังกฤษสร้างหลายปีหลายแบบหลายบล็อกครับราคาแต่ละปีแต่ละแบบแต่ละบล็อกไม่เหมือนกัน ราคาแต่ละปีแต่ละแบบแต่ละบล็อกไม่เหมือนกันใครมีของพวกนี้อย่านำไปทิ้งขว้างโดยเด็ดขาด อย่านำไปทิ้งขว้างโดยเด็ดขาดครับเพราะราคาบางท่านรับเงินแสนเงินล้านพูดจริงๆนะครับใครมีเหรียญพวกนี้บางบ้านรับเงินแสนเงินล้านนะครับเหรียญจีนเหรียญอาณานิคมแบบนี้นะฮะมาขายได้เอามาขายได้มารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยนะครับมา มาจากเข้าห้องเรียนเข้าห้องเรียนพี่จ๋ามาจากเข้าห้องเรียนวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับมีธุระมาเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่านี่คือธนบัตรชุดธนบัตรที่ระลึกครับมาเรามาเข้าห้องเรียนใครมีธนบัตรที่ระลึกแบบนี้อยู่ที่บ้านกด1มาครับกด1กดหัวใจรัวๆมาครับมาจากใครมีแบงค์พวกนี้อยู่ที่บ้านกด1มาครับ เราจะเดินทางไปพร้อมๆกันสวัสดีพี่ๆทั้ง400กว่าท่านครับเหลือพี่ๆแค่490ท่านไปลุยครับลุยครับนี่คือธนบัตร60บาทครับใครมีแบงค์ธนบัตรที่ระลึกพวกนี้กด1กดหัวใจรัวๆมาครับ กด1กดหัวใจรัวๆมาครับมาสวัสดีทุกท่านครับมาสวัสดีพี่สุกัญญาครับสวัสดีพี่อาวุธครับสวัสดีพี่การครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่วรรณาครับสวัสดีพี่สมศักดิ์ครับมาใครมีแบงค์ที่ระลึกพวกนี้ กด1กดหัวใจรัวๆมาครับเข้าเรียนดีกว่าเข้าเรียนดีกว่าสวัสดีอีกครั้งครับพี่ธินกรครับโหกราบงามๆครับพี่กราบงามๆจากใจกดไลค์รัวๆให้น้องนะครับมาใครกดไลค์รัวๆขอให้รวยไลค์เนี่ยมันเอาไปแลกเงินเป็นค่าข้าวไม่ได้นะบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับไลค์เนี่ยเอาไปแลกเงินเป็นค่าข้าวไม่ได้แต่อะไรครับแต่มันได้ตรงกำลังใจเพื่อนๆมันได้ตรงกำลังใจที่จะมาแหกปากกับเพื่อนๆทุกเช้าพอมาไลค์เนี่ยไม่ได้ตังค์นะเอาตรงๆนะมาไลค์ไม่ได้ตังค์นะครับมาไปครับขอบพระคุณครับไปเดินทางจากนี่คือธนบัตร60บาทครับธนบัตร60บาทใครที่กด1มาแล้วแสดงว่ามีธนบัตรพวกนี้อยู่ที่บ้านดูครับถ้าของทุกท่านดูหยิบขึ้นมาแล้วมีตัวหนังสือแบบนี้ครับแล้วมีตัวหนังสือแบบนี้คือเขียนคำว่าตัวอย่างเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับเขียนคำว่าตัวอย่างอยู่ตรงกลางของธนบัตรเป็นตัวอักษรสีแดงแบบนี้ครับธนบัตรรุ่นนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2530ครับเป็นธนบัตรที่ผลิตมาโคตรของโคตรเยอะดูดีๆนี่ปี 2530นี่ครับนี่คือพระพักตร์ของรัชกาลที่9ครับออกแบบได้สวยงามมากบอกทุกท่านเลยธนบัตรรุ่นนี้นะครับออกแบบได้สวยงามมากเป็นพระบรมรูปของพ่อหลวงรัชกาลที่9นั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับนั่งอยู่บนบัลลังก์นะฮะนี่ให้ทุกท่านได้ดูใครมีแบบนี้ผมรับซื้อครับ1ใบเนี่ย 3,000 บาท1ใบ 3,000 บาทครับนี่คือแบงค์60 บาทครับนี่ปีพ.ศ. 2530 แบงค์รุ่นนี้ผมเกิดได้2ปีแบงค์รุ่นนี้ผมเกิดได้2ปีครับดูนะครับใบต่อไปครับนี่คือแบงค์50 บาทโพลิเมอร์กาญจนาภิเษกเหมือนกันครับธนบัตรชุดนี้ผมได้จ่ายเงินซื้อพี่เขาไปถึง 12,000 บาทนี่คือแบงค์50 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเหมือนกันดูที่ตัวเลขครับตัวเลข0ททง0000แบบนี้ 0A 0000แบบนี้ใครมีแบงค์ตัวอย่างครับใครมีแบงค์ที่เขียนคำว่าตัวอย่างแบบนี้อย่านำไปใช้โดยเด็ดขาดมีหลายท่านนำธนบัตรพวกนี้ไปใช้ครับฟังให้ดีครับมีหลายท่านนำธนบัตรพวกนี้ไปใช้ที่เขียนคำว่าตัวอย่างแบบนี้อย่างนี้ใบหนึ่ง 4,000 อย่างนี้ใบละ 4,000 ครับใบต่อไปครับนี่คือแบงค์500ครับนี่คือแบงค์500พระราชพิธีกาญจนาภิเษกเป็นธนบัตรที่ มีราคาใบหนึ่ง5,000 บาท มีราคาใบหนึ่ง5,000 บาทจาก500เป็น 5,000 ครับแค่มีเขียนคำว่าตัวอย่างลงบนธนบัตรแค่มีเขียนคำว่าตัวอย่างลงบนธนบัตรครับ00ก0000แบบนี้ทุกท่านดูนะครับใครมีธนบัตรพวกนี้นะนี่ด้านหลังโคตรสวยเลยธนบัตรรุ่นนี้นะครับเป็นธนบัตรที่ผมชอบมากๆนะเพราะเป็นธนบัตรโพลิเมอร์ กาญจนาภิเษกผลิตที่ประเทศออสเตรเลียนะครับธนบัตร2ใบนี้ไม่ได้ผลิตในไทยธนบัตร2ใบนี้ครับไม่ได้ผลิตในไทยฮะใครมีธนบัตรพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรตัวอย่างรุ่นใดนะครับบอกเพื่อนๆเลยสตาร์ทที่ใบหนึ่ง 3,000 4,000 แน่นอนใครมีธนบัตรพวกนี้มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาใครมีแบงค์แบบนี้ผมรับซื้อครับ พี่จ๋าพี่ๆทั้ง500ท่านครับใครที่รู้แล้วครับกราบงามๆจากใจกราบงามๆจากใจครับใครที่รู้แล้วว่าธนบัตรพวกนี้มีราคาต้องมีคำว่าตัวอย่างรบกวนครับสละเวลาให้ผมนิดนึงครับพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยครับรบกวนพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยครับกราบงามๆจากใจครับเพราะมีพี่ๆหลายๆท่านไม่ดูคลิปให้จบนำธนบัตรธรรมดาแล้วเดินทางมาที่ร้านมาถึงพอตัวเองขายไม่ได้ก็โวยวายครับพี่ๆจ๋ากราบงามๆพิมพ์คำว่าตัวอย่างเพื่อเป็นเครื่องยืนยันให้น้องหน่อยว่าเฮ้ยแบบนี้ไอ้แบงค์มันรับซื้อจริงนะและมันต้องมีคำว่าตัวอย่างอยู่ในธนบัตรเพราะถ้าเกิดธนบัตรธรรมดาเนี่ยจะซื้อไปทำบ้าอะไรแพงๆบอกพี่ๆเลยครับจะซื้อไปทำบ้าอะไรแพงๆครับ สวัสดีพี่สิริภพครับมาครับพี่สถาพรบอกว่าไม่มีคำว่าตัวอย่างอ่ะสวัสดีพี่อาวุธบางคนไม่รู้จริงครับใช่ครับพี่ครับ สวัสดีทุกท่านครับพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยใครที่รู้แล้วนะครับพิมพ์คำว่าตัวอย่างให้น้องหน่อยครับกราบงามๆจากใจเป็นเกราะป้องกันให้น้องหน่อยครับเป็นเกราะป้องกันให้น้องหน่อยยังไงก็ปกป้องน้องแบงค์หน่อยนะจ๊ะมาครับมาครับเมื่อวันก่อนเอาเหรียญนี้ให้ดูเมื่อวันก่อนเอาเหรียญนี้ให้ดูครับนี่คือเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินครับ ปีพ.ศ. 2505เหรียญนี้คือเหรียญในตำนานฟังให้ดีครับเหรียญนี้คือเหรียญในตำนานครับมาใครมีเหรียญบาทตราแผ่นดินแบบนี้ ฟังให้ดีมาจากใครมีเหรียญบาทตราแผ่นดินแบบนี้กด1มาครับ กด1กดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตโคตรเยอะนะกด1กดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตโคตรเยอะครับมาใครที่เคยมีเคยเห็นเคยใช้รบกวนกด อะไรนะเมื่อกี้กด1กดหัวใจรัวๆมาครับ กด1กด5กดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วแชร์ให้น้องหน่อยแชร์ให้น้องหน่อยครับนี่คือเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินปี2505ใครมีเหรียญรุ่นนี้กด1มาครับเหรียญนี้รับซื้อ 100,000 บาทเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้ครับรับซื้อ 100,000 บาทครับมา บอกสำหรับท่านที่รู้แล้วไอ้ยังไม่รู้นะครับท่านที่รู้แล้วกราบงามๆนะครับต้องขอประทานอภัยนะฮะที่ต้องอธิบายหนึ่งรอบวันก่อนโดนด่าอีกแล้ว วันก่อนโดนด่าอีกแล้วครับนี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 จะอธิบายแบบสั้นๆเร็วๆและได้ใจความใครมีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินรุ่นนี้คือนี่ตรงนี้ที่เขียนว่า1บาทรัฐบาลไทยปีพ.ศ. อะไรครับ 2505 ใครมีเหรียญ1บาทแบบนี้ฟังให้ดีฟังให้ดีรับซื้ออันละแสนจุดสังเกตความแพงมีจุดเดียวจุดสังเกตความแพงครับมีจุดเดียวคือตรงนี้เท่านั้นดูไปที่ตัวยอยักษ์ครับพี่ๆเพื่อนๆเห็นตัวยอยักษ์ไหมใครเห็นตัวยอยักษ์บนเหรียญบ้างครับ ดูที่ตัวยอยักษ์คำว่ารัฐบาลไทยย้ำนะครับโดนด่าวันก่อนไม่คุ้มเลยโดนด่าวันก่อนไม่คุ้มเลยครับมาครับนี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินรัฐบาลไทยปี 2505 เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมดูนะครับเผื่ออาจจะโชคดีมีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินรุ่นนี้ใครมียอดเจดีหรือยอดมงกุฎของตาแผ่นดินตรงนี้ชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้ครับชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้ผมรับซื้อครับ 100,000 บาทวันก่อนมีพี่ท่านหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดสกลนครครับได้นำเหรียญ1บาทตาแผ่นดินแต่เป็นแบบธรรมดาพี่เขาบอกว่าดูคลิปคนอื่นแล้วว่ารับเหรียญแบบนี้ ว่ารับเหรียญแบบนี้แล้วนำมาขายประกอบกับพี่เขาได้เห็นคลิปผมและดูแบบไม่ชัดเจนครับมาถึงร้านก็มาโวยวายเลยมาถึงร้านก็มาโวยวายเลยเอ้ยแม่งไม่ซื้อมันหลอกลวงมันไม่จริงเอาตรงๆนะถ้าคุณมีแบบที่ผมตามหาเนี่ยผมรับซื้อแน่นอนถ้างั้นจะมาแหกปากเปล่าๆทำไมครับดูนะครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญเหรียญนี้คือยอดเจดีหรือยอดมงกุฎของตาแผ่นดินเนี่ยชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้ใครมีเหรียญเหรียญนี้เพียงแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับมารับเงินแสนได้เลยสวยๆเหรียญละ 100,000 บาทครับ สวยๆเหรียญละ 100,000 บาทครับเอาเป็นว่า capture ครับเอาเป็นว่าไม่ตรงราคาเท่าไหร่ไม่ตรงยังไม่รับซื้อครับไม่ตรงยอยักษ์ยังไม่รับซื้อครับดูนะครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์ยอยักษ์มาครับใคร capture แล้วพิมพ์ยอยักษ์แล้วกดแชร์ให้น้องหน่อยครับพี่จ๋าแชร์หรือยัง300กว่าท่าน400ท่านเนี่ยแชร์หรือยังครับ capture แล้วผิดกดยอยักษ์มาครับ มาเรามาเข้าห้องเรียนกัน capture แล้วพิมพ์ยอยักษ์มาครับ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่มาไปครับไปครับขอบพระคุณครับพี่ทศพลรัตนะกดมาแล้วกราบงามๆครับพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ของท่านได้ตามหน้าจอนะครับ add ไลน์มาแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคาขออนุญาตผมขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะไลน์ตอนนี้มันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงๆครับนี่เป็นไงเพื่อนๆกับธนบัตรที่ระลึกพวกนี้ใครมีธนบัตรพวกนี้นะครับมีแล้วสังเกตถ้ามีตรงนี้ ขายได้เลย ถ้ามีตรงนี้ขายได้เลยครับ มาจ้ะมาจ้ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่าน พี่จ๋าคนละไลค์คนละแชร์ครับ วันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ย ขอลาพี่ๆทั้ง 780 ท่านไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจใครกดไลค์กดแชร์
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ
ขอให้รวยๆ ขอให้รวยๆจริงๆครับมาครับขอให้รวยๆประสบความสำเร็จรับเงินแสนเงินล้านภายในวันนี้ครับไปแล้วครั
ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์
บ
ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ